คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม แล้วก็ขอ อ่ากราบขอบพระคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวม ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม แอดให้เด่นสี่รองหนึ่งครับผม สามตัว สองสี่ศูนย์ กับ สี่หนึ่งสอง ครับ สองตัว สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ตัวกันเป็น สองศูนย์ กับ ศูนย์ศูนย์ ครับ ผลปรากฏว่าพิเศษออก เก้าสามศูนย์ กับ หกสอง นะครับผมวันนี้หลุดครับให้ สองศูนย์เนาะออก สามศูนย์ ปิดไปอีกแล้ว ปกติครับผม หนึ่งเก้าศูนย์ กับ เก้าหก ครับ ก็หลุดอีกแล้วครับผม อ๋ออันนี้ได้วิ่งหนึ่งบนครับผมวิ่งหนึ่งบนก็ เจาะก็หลุดไปนะครับผม วี ไอ พี ครับผม แปดเจ็ดหนึ่ง กับ หกสี่ ก็เข้าวิ่งรูดหนึ่งกับวิ่งรูดสี่ครับผม สายเจาะก็ไม่เข้าครับสายเจาะไม่เข้านะครับผม ได้วิ่งรูดครับผม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับสายเจาะครับ มาดูกันวันนี้ครับผม จะมีเลขที่ทุกท่านชอบหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมนะครับผมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นห้าครับผม เด่นห้ารองเป็นสองนะครับ เด่นห้ารองสองครับผมเด่นสามตัว ห้าห้าเก้าครับผม ส่วนรองสามตัวนี้ได้หกสองสองครับ ต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองสองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาห้าเก้าครับสามตัวเด่นกับ หกสองสองครับสามตัวรองมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้เหมือนเดิมครับผม เด่นห้าครับผมเด่นสามตัวห้าห้าเก้าครับตัดสองตัวได้ห้าสองครับ ห้าสองก็จะมาจากห้าห้านะครับผมก็คือห้าสองตัว สุดท้ายเลยห้าเก้าครับผม รองสองครับผมรองสามตัวหกสองสองตัดสองตัวได้สองสองครับ กับสองหกนะครับผม ตัวกันวันนี้ครับตัวกันจากชุดเด่นจะไม่มีนะครับผมเพราะว่าตัดหมดแล้วครับ ส่วนตัวกันจากชุดรองก็จะเป็นหกหกครับผม หกหกก็กันมาจากสองหกนะครับผมหกสองตัว ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย VIP นะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้เด่นห้ารองสองครับผม เด่นสามตัวห้าห้าเก้าครับรองสามตัวหกสองสอง เด่นห้ารองสองนะครับผมเด่นสามตัวห้าห้าเก้ารองสามตัวหกสองสองครับ เด่นสองตัวครับผมห้าสองห้าห้าห้าเก้ารองสองตัวสองสองกับสองหกครับตัวกันเป็นหกหกครับผม เด่นสองตัวนะครับผมห้าสองห้าห้าห้าเก้ารองสองตัวสองสองสองหกตัวกันเป็นหกหกครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมก็เหมือนเดิมครับเด่นรองครับผมเด่นห้ารองสองนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นห้ารองสองก็นำไปใช้ได้เลยครับผม ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ